ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยวันนี้ทีมงานทนายอ้อเนี่ยมีหลักกฎหมายดีๆแล้วก็มีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับมานำเรียนนำเสนอท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับซึ่งเกิดจากคนขับรถแท็กซี่นะครับไปเข้าร่วมในกิจการไปจดทะเบียนนะครับว่าไปวิ่งกับในของบริษัทอะไรอะไรเลขหมายตามพวกสัญลักษณ์หรืออะไรต่างๆนะครับปรากฏเนี่ยนะครับอยู่ที่ด้านข้างตัวรถหรือบางทีเนี่ยอาจจะอยู่ทั้งประตูหน้าหรือว่าประตูหลังเลยนะครับก็จะมีสัญลักษณ์ว่ารถแท็กซี่คันนี้เขาวิ่งเนี่ยของบริษัทอะไรหรือว่าสหกรณ์อะไรคดีเนี่ยครับพอเกิดเหตุขึ้นนะครับก็นอกจากเนี่ยเขาเนี่ยจะมาฟ้องคนขับรถแท็กซี่แล้วเนี่ยเขาเนี่ยมาฟ้องนะครับเขาจะฟ้องบริษัทหรือว่าสหกรณ์เนี่ยตามที่มีสัญลักษณ์เครื่องหมายเนี่ยที่ติดอยู่ข้างรถเลยนะครับคดีเนี่ยความเสียหายเนี่ยเป็นล้านเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าถ้าเกิดเหตุในลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยศาลท่านเนี่ยจะมีคำวินิจฉัยว่าอย่างไรก่อนที่เราเนี่ยจะเข้าไปดูข้อเท็จจริงในคดีนี้นะครับทางทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านผู้ชมนะครับดูเกี่ยวกับเรื่องหลักกฎหมายก่อนนะครับคดีนี้ครับถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเหตุละเมิดนะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับเขาเนี่ยจะวางหลักเอาไว้เลยในมาตรา 420 นะครับผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดีแก่ร่างกายก็ดีอนามัยก็ดีเสรีภาพก็ดีทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดีท่านว่าผู้นั้นทำละเมิดจำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นหลักของความรับผิดเพื่อละเมิดเป็นมาตราหลักเลยนะครับคดีเนี่ยเขาไม่ได้เป็นนายจ้างลูกจ้างกันนะครับแต่ว่าประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยในมาตรา 425 เนี่ยเป็นเรื่องความรับผิดเนี่ยของนายจ้างนะครับถ้าลูกจ้างเนี่ยไปกระทำละเมิดในทางการที่จ้างเนี่ยนายจ้างเนี่ยต้องร่วมรับผิดเลยเดี๋ยวเรามาดูนะครับหลักกฎหมายในมาตรา 425 เนี่ยเขาวางหลักเอาไว้ว่ายังไงนะครับนายจ้างต้องร่วมกันรับผิดกับลูกจ้างในผลแห่งละเมิดซึ่งลูกจ้างเนี่ยได้กระทำไปในทางการที่จ้างนั้นคดีเนี่ยครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวการตัวแทนนะครับถ้าสมมุติยังเกิดว่าเป็นเรื่องตัวการตัวแทนเนี่ยไปกระทำละเมิดกันนะครับ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยเขาจะวางหลักเอาไว้ที่มาตรา 427 นะครับ ก็วางหลักเอาไว้แบบนี้ว่าบทบัญญัติในมาตราทั้งสองก่อนนั้นท่านให้ใช้บังคับแก่ตัวการและตัวแทนด้วยโดยอนุโลมเนี่ยครับพอมันไปเกิดเหตุละเมิดชนกันเนี่ยนะครับเขาเนี่ยก็จะมีหลักกฎหมายเนี่ยมาวางหลักเอาไว้เลยคดีนี้ครับนอกจากว่าจะเป็นเรื่องตัวการตัวแทนแล้วเนี่ยยังเป็นเรื่องของตัวแทนเชิดอีกนะครับซึ่ง ความรับผิดของตัวการและตัวแทนต่อบุคคลภายนอกนะครับในมาตรา 821 เนี่ยนะครับของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยเขาวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับว่า บุคคลใดเชิดบุคคลอีกคนหนึ่งออกแสดงเป็นตัวแทนของตนก็ดีรู้แล้วยอมให้บุคคลอีกคนหนึ่งเนี่ยเชิดตัวเขาเองออกแสดงเป็นตัวแทนของตนก็ดีท่านว่าบุคคลผู้นั้นจะต้องรับผิดต่อบุคคลภายนอกผู้สุจริตเสมือนว่าบุคคลอีกคนหนึ่งนั้นเป็นตัวแทนของตนนะครับอันนี้ครับเป็นหลักกฎหมายนะครับซึ่งศาลฎีกานะครับท่านเนี่ยหยิบยกเนี่ยเข้ามาประกอบเนี่ยในการวินิจฉัยในคดีนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อเท็จจริงในคดีนี้นะครับรถแท็กซี่คันเกิดเหตุเนี่ยนะครับมีชื่อจำเลยที่2และหมายเลขโทรศัพท์ของจำเลยที่2เนี่ยปรากฏอยู่ข้างรถการที่จำเลยที่1นะครับนำรถคันดังกล่าวเนี่ยออกมาขับรับผู้โดยสารย่อมเป็นการแสดงออกต่อโจทก์ซึ่งเป็นบุคคลภายนอกผู้สุจริตว่าจำเลยที่1นะครับเป็นตัวแทนเชิดของจำเลยที่2เจ้าของรถในการรับจ้างบรรทุกผู้โดยสารจำเลยที่2นะครับจึงต้องร่วมรับผิดกับจำเลยที่1ในผลแห่งละเมิดที่เกิดขึ้น ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 427 และมาตรา 821 นะครับคดีเนี่ยนะครับโจทก์เนี่ยเขามายื่นฟ้องว่าเมื่อวันที่ 28 เมษายน พ.ศ. 2539 นะครับเวลาประมาณเที่ยงคืน 15 นาทีเนี่ยนะครับ นายสมบูรณ์เนี่ยลูกจ้างของโจทก์นะครับขับรถโดยสารประจำทางปรับอากาศหมายเลขทะเบียนนะครับ 10-2990 ขอนแก่นนะครับรับผู้โดยสารเนี่ยจากจังหวัดขอนแก่นนะครับเพื่อจะไปกรุงเทพมหานครขับรถเนี่ยมาตามถนนมิตรภาพจากอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับมุ่งหน้าไปจังหวัดนครราชสีมาเมื่อขับมาถึงบริเวณหลักกิโลเมตรที่ 35 ถึง 36 นะครับสะพานสำลีสุขตำบลดอนชมพูอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะครับมีจำเลยที่1นะครับซึ่งเป็นลูกจ้างหรือเป็นตัวแทนเนี่ยของจำเลยที่2ขับรถแท็กซี่คันหมายเลขทะเบียน7ททหาร 1893 กรุงเทพมหานครนะครับในทางการที่จ้างหรือตามคำสั่งหรือด้วยความยินยอมของจำเลยที่2นะครับแล่นสวนทางมาจากจังหวัดนครราชสีมานะครับมุ่งหน้าไปจังหวัดขอนแก่นด้วยความประมาทเลินเล่อจำเลยที่1นะครับไม่สามารถควบคุมรถคันที่ขับมาได้ทำให้รถเสียหลักนะครับแล่นพุ่งข้ามร่องแบ่งกึ่งกลางถนนมิตรภาพไปยังถนนฝั่งตรงข้ามซึ่งเป็นช่องเดินรถของรถโดยสารนะครับคันหมายเลขทะเบียน 10-2990 ขอนแก่นเนี่ยนะครับและหยุดบนผิวการจราจรของถนนนะครับโดยไม่ได้ทำเครื่องหมายใดๆเพื่อเตือนให้รถยนต์อื่นทราบว่ามีรถแท็กซี่ของจำเลยที่1เนี่ยจอดกีดขวางอยู่ในช่องทางเดินรถ ทำให้รถโดยสารนะครับซึ่งมีนายสมบูรณ์นะครับเป็นผู้ขับชนกับรถแท็กซี่ของจำเลยที่1นะครับเป็นเหตุให้รถโดยสารเนี่ยชนรั้วกั้นถนนและราวสะพานสำลีสุขนะครับแล้วพลิกคว่ำลงบริเวณกลางสะพานสำลีสุขนะครับการกระทำของจำเลยที่1นะครับทำให้โจทก์เนี่ยได้รับความเสียหายจำเลยที่2นะครับในฐานะเจ้าของผู้ครอบครองรถซึ่งเป็นนายจ้างหรือเป็นตัวการของจำเลยที่1นะครับจะต้องร่วมรับผิดกับจำเลยที่1และจำเลยที่3เนี่ยในฐานะผู้รับประกันภัยรถแท็กซี่คันหมายเลขทะเบียน7ททหาร1893กรุงเทพมหานครนะครับต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหายให้แก่โจทก์ด้วยขอให้บังคับจำเลยทั้ง3นะครับร่วมกันใช้เงินค่าเสียหายเป็นเงิน 2,842,441 บาทนะครับพร้อมด้วยดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีของต้นเงิน 2,659,594 บาทนะครับนับแต่วันฟ้องจนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์นะครับคดีนี้ครับโจทก์เนี่ยเขาขับรถโดยสารนะครับเป็นรถโดยสารเนี่ยที่วิ่งมาจากจังหวัดขอนแก่นนะครับเขาก็รับส่งผู้โดยสารเลยทีนี้ครับเหตุเนี่ยนะครับเกิดจากความประมาทเนี่ยของคนขับรถแท็กซี่ซึ่งถูกฟ้องนะครับเป็นจำเลยที่1จำเลยที่2นะครับเขาเนี่ยเป็นเจ้าของรถนะครับแล้วก็ฟ้องบริษัทประกันมาด้วยนะครับทีนี้ครับพอโจทยื่นฟ้องแล้วเนี่ยจำเลยนะครับทั้ง3เนี่ยก็ยื่นคำให้การนะครับต่อสู้ในทำนองเดียวกันว่าจำเลยที่1นะครับไม่ได้เป็นลูกจ้างของจำเลยที่2และไม่ได้ทำไปเนี่ยในทางการที่จ้างหรือตามคำสั่งของจำเลยที่2ในฐานะตัวการนะครับในวันเวลาดังกล่าวเนี่ยลูกจ้างของโจทก์เนี่ยนะครับขับรถโดยสารเนี่ยด้วยความประมาทเลินเล่อและด้วยความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับไว้เนี่ยด้วยความประมาทเลินเล่อเป็นเหตุให้รถยนต์โดยสารเนี่ยชนรถแท็กซี่ของจำเลยที่1นะครับค่าเสียหายที่โจทก์เรียกร้องเนี่ยสูงเกินไปจำเลยที่1เนี่ยไม่ต้องรับผิดในดอกเบี้ย ส่วนจำเลยที่2นะครับเขาเนี่ยให้การยอมรับว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าของรถแท็กซี่คันเกิดเหตุจริงนะครับแต่ไม่ได้ครอบครองเพราะให้จำเลยที่1เนี่ยซึ่งเป็นคนขับในคดีนี้ครับเช่าซื้อไปแล้วจำเลยที่2เนี่ยไม่ได้เป็นนายจ้างหรือเป็นตัวการอันนี้ก็คือคำให้การของจำเลยที่1และจำเลยที่2นะครับส่วนจำเลยที่3นะครับซึ่งเป็นบริษัทประกันเนี่ยครับเขาเนี่ยให้การว่าจำเลยที่3เนี่ยยอมรับว่าโจทก์เนี่ยเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์เนี่ยรถยนต์โดยสารเนี่ยคันหมายเลขทะเบียน 10-2990 ขอนแก่นนะครับโดยโจทก์เนี่ยนำรถยนต์คันดังกล่าวเนี่ยเข้าร่วมกิจการเนี่ยกับบริษัทขนส่งจำกัดตามใบอนุญาตหมายเลขทะเบียน 35/31 นะครับซึ่งสิ้นอายุวันที่ 23 มีนาคม 2538 ขณะเกิดเหตุรถคันดังกล่าวเนี่ยสิ้นอายุไปแล้วโจทก์เนี่ยจึงไม่อาจใช้รถคันดังกล่าวเนี่ยแล่นรับส่งผู้โดยสารในขณะเกิดเหตุได้นะครับจำเลยที่3เนี่ยยอมรับว่าเป็นผู้รับประกันภัยรถแท็กซี่คันหมายเลขทะเบียน7ททหาร-1893นะครับกรุงเทพมหานครไว้จากจำเลยที่2จริงแต่จำเลยที่3เนี่ยไม่ต้องรับผิดต่อโจทก์รถโดยสารนะครับใช้เวลาซ่อมเนี่ยไม่เกิน3เดือนขอให้ยกฟ้องนะครับ ทีนี้ครับพอศาลเนี่ยท่านเนี่ยดูจากคำฟ้องแล้วก็ดูพิจารณาจากคำให้การของจำเลยทั้ง3ประกอบกับการสืบพยานนะครับศาลชั้นต้นนะครับในคดีเนี่ยครับพิพากษานะครับให้จำเลยที่1และที่2เนี่ยร่วมกันใช้เงินแก่โจทก์นะครับ1,300,000 บาทโดยให้จำเลยที่3เนี่ยครับร่วมรับผิดกับจำเลยที่2เนี่ยใช้เงินแก่โจทก์เนี่ยจำนวนเงิน 500,000 บาทพร้อมด้วยดอกเบี้ยนะครับจากต้นเงินดังกล่าวเนี่ยในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีนะครับนับตั้งแต่วันที่ 28 เมษายน 2539 นะครับจนกว่าจะชำระเสร็จแต่ดอกเบี้ยเนี่ยถึงวันฟ้องเนี่ยให้เพียง 11 เดือนตามที่โจทก์ขอนะครับกับให้จำเลยที่1และจำเลยที่2เนี่ยร่วมกันชำระค่าฤชาธรรมเนียมแทนโจทก์สำหรับจำเลยที่3เนี่ยให้ร่วมกันเนี่ยใช้ค่าฤชาธรรมเนียมเนี่ยแทนโจทก์เท่าทุนทรัพย์ที่โจทก์ชนะคดีโดยกำหนดค่าทนายความเนี่ยให้จำเลยทั้ง3เนี่ยร่วมกันชำระให้กับทนายความด้วยนะครับคดีเนี่ยครับพอศาลชั้นต้นเนี่ยท่านพิพากษามานะครับคดีนี้ฟ้องไป2.8 ล้านนะครับศาลชั้นต้นเนี่ยท่านเนี่ยวินิจฉัยเนี่ยให้จำเลยนะครับร่วมกันเนี่ยนะครับจำเลยที่1ที่2เนี่ยร่วมกันเนี่ยชำระเงินเนี่ย1,300,000เลยนะครับแล้วก็บริษัทประกันเนี่ยนะครับรับผิดเนี่ยในวงเงิน 500,000 บาทนะครับพอศาลชั้นต้นเนี่ยท่านพิพากษามาในลักษณะแบบนี้นะครับจำเลยทั้ง3นะครับเขาก็อุทธรณ์นะครับศาลอุทธรณ์นะครับท่านพิพากษายืนนะครับให้จำเลยทั้ง3เนี่ยร่วมกันใช้ค่าทนายความเนี่ยชั้นอุทธรณ์เนี่ยแทนโจทก์ด้วย นะครับต่อมานะครับพอศาลอุทธรณ์เนี่ยท่านพิพากษายืนมาแบบนี้ใช่ไหมครับจำเลยที่1กับจำเลยที่2เนี่ยยื่นฎีกาขึ้นมาต่อศาลเนี่ยนะครับศาลฎีกาเนี่ยท่านวินิจฉัยว่าปัญหาที่ต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยที่1และที่2เนี่ยประการสุดท้ายมีว่า จำเลยที่1เนี่ยเป็นตัวแทนของจำเลยที่2หรือไม่ได้ความว่ารถแท็กซี่คันเกิดเหตุเนี่ยเป็นของจำเลยที่2ซึ่งจำเลยที่2เนี่ยอ้างว่าขณะเกิดเหตุเนี่ย ให้จำเลยที่1เนี่ยเช่าซื้อไปแล้วโดยยังไม่ได้โอนกรรมสิทธิ์หลังเกิดเหตุนะครับจำเลยที่2เนี่ยก็เป็นผู้ออกค่าซ่อมรถแท็กซี่คันดังกล่าวนะครับที่เสียหายเนี่ยแต่เพียงผู้เดียวเห็นว่ารถแท็กซี่คันเกิดเหตุเนี่ยมีชื่อจำเลยที่2และหมายเลขโทรศัพท์เนี่ยของจำเลยที่2เนี่ยปรากฏอยู่ข้างรถ การที่จำเลยที่1นะครับนำรถแท็กซี่คันดังกล่าวเนี่ยออกมาขับรับผู้โดยสารเนี่ยย่อมเป็นการแสดงออกต่อโจทก์ซึ่งเป็นบุคคลภายนอกผู้สุจริตว่าจำเลยที่1นะครับเป็นตัวแทนเชิดของจำเลยที่2ผู้เป็นเจ้าของรถในการรับจ้างบรรทุกผู้โดยสารเช่นนั้นจำเลยที่2นะครับจึงต้องร่วมรับผิดกับจำเลยที่1ในผลแห่งละเมิดที่เกิดขึ้นตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา 427 ประกอบมาตรา 821 นะครับคำพิพากษาของศาลล่างนะครับทั้งสองศาลเนี่ยที่วินิจฉัยในประเด็นนี้ชอบแล้ว ส่วน ฎีกาของจำเลยที่1และที่2เนี่ยฟังไม่ขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับเมื่อวินิจฉัยแล้วเนี่ยว่าโจทก์เนี่ยมีส่วนประมาทเลินเล่อด้วยจึงเห็นสมควรนะครับกำหนดให้จำเลยที่1และที่2เนี่ยใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยให้แก่โจทก์นะครับเพียง3ใน4จากที่ศาลล่างเนี่ยทั้งสองกำหนดไว้ ศาลฎีกานะครับท่านพิพากษาแก้เป็นว่าให้จำเลยที่1ที่2เนี่ยร่วมกันชำระเงินเนี่ย 975,000 บาทนะครับแก่โจทก์นอกจากที่แก้เนี่ยให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์เนี่ยครับ คดีเนี่ยครับศาลเนี่ยนะครับก็ต่อสู้กันมา3ศาลเลยศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์นะครับท่านก็พิพากษาเนี่ยให้ร่วมกันเลยนะครับจำเลยทั้ง3เนี่ยร่วมกันแต่ว่าจำเลยที่3เนี่ยซึ่งเป็นบริษัทประกันเนี่ยเขาก็รับผิดตามวงเงินประกันของเขานะครับซึ่งคดีเนี้ยเขาเนี่ยมีประกันต่อทรัพย์สินเนี่ยบุคคลภายนอกเนี่ย 500,000 บาทนะครับเขาก็รับผิดตามวงเงินประกันแต่ส่วนจำเลยที่1นะครับซึ่งเป็นคนขับในคดีนี้ครับพอขับรถไปเกิดเหตุละเมิดชนนะครับนอกจากจำเลยที่1เนี่ยต้องร่วมรับผิดแล้วเนี่ยจำเลยที่2นะครับซึ่งเป็นเจ้าของรถนะครับซึ่งมีเครื่องหมายชื่อของจำเลยที่2แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับเนี่ยครับเวลาเกิดเหตุละเมิดขึ้นมาเนี่ยจากรถแท็กซี่รถบริการสาธารณะต่างๆเนี่ยนะครับเวลาเขายื่นฟ้องคดีเนี่ยเขาเนี่ย ไม่ได้พุ่งเป้าไปที่ตัวคนขับนะครับเพราะว่าคนขับเนี่ยรายได้เนี่ยค่อนข้างน้อยแต่ว่าเขาเนี่ยพุ่งเป้าไปที่บริษัทห้างร้านเลยนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1627/2544 นะครับเช่นเคยนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยเห็นว่ารายการเนี่ยเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์นะครับเกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเนี่ยทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับหรือบางท่านเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆนะครับมาให้กับทีมงานทนายอ้อเนี่ยทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเนี่ยมาณที่นี้นะครับสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายถูกนะครับคู่กรณีนะครับที่ขับรถมาชนท่านเนี่ยเพิกเฉยเลยหรือว่าไม่ติดต่อท่านเลยหรือว่าคดีเนี่ยไม่มีความคืบหน้าเลยนะครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากนำเรียนนะครับว่าท่านเนี่ยสามารถโทรมาปรึกษาหรือสอบถามเราเนี่ยในช่องทางต่างๆได้เลยนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำนะครับเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้รู้สิทธิ์นะครับรู้สิทธิ์ว่าเราเนี่ยควรที่จะได้รับการเยียวยาอย่างไรเนี่ยนะครับแล้วก็ สำหรับคนที่ขับรถไปชนเขานะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายผิดนะครับอยากให้ท่านเนี่ยรีบเข้าไปนะครับไปดูแลคนเจ็บไปเยียวยาคนเจ็บบางคนเนี่ยขับไปชนเขานะครับไม่เคยไปดูแลคนเจ็บเลยแล้วก็บางคนเนี่ยหนักไปกว่านั้นนะครับชนเขาตายเลยนะครับชนคนอื่นเนี่ยเสียชีวิตเลยไม่เคยเข้าไปดูดำดูดีญาติของผู้เสียชีวิตเลยนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยรีบเข้าไปนะครับรีบเข้าไปเนี่ยไปดูแลเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับเราเนี่ยต้องแสดงความรับผิดชอบนะครับอยากเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งฝ่ายคนที่ถูกชนเองก็ดีหรือคนที่ขับรถไปชนเขาก็ดีนะครับผ่านพ้นวิกฤตต่างๆเนี่ยไปได้ด้วยเร็ววัน คนที่มีรถนะครับท่านก็อย่าให้พรบนะครับหรือประกันภาคบังคับเนี่ยขาดนะครับนอกจากว่าท่านมีประกันภาคบังคับแล้วเนี่ยก็อยากให้ท่านนะครับเจ้าของรถเนี่ยทำประกันภาคสมัครใจเอาไว้เพราะว่าบางครั้งนะครับท่านขับรถไปชนเขามีคนเนี่ยได้รับบาดเจ็บเดี๋ยวนี้ค่ารักษาพยาบาลนะครับก็ต้องนำเรียนนะครับว่าค่ารักษาพยาบาลเดี๋ยวนี้ก็ค่อนข้างสูงนะครับเลือกซื้อประกันภาคสมัครใจนะครับคุ้มครองชีวิตร่างกายอนามัยบุคคลภายนอกนะครับเลือกขั้นต่ำเนี่ยสัก1ล้านบาทเลยนะครับแล้วก็เกิดเหตุนะครับต่อครั้งเนี่ย10ล้านบาทนะครับเกี่ยวกับชีวิตร่างกายอนามัยบุคคลภายนอกแล้วก็ถ้าในส่วนของเรื่องทรัพย์สินนะครับก็ให้คุ้มครองเนี่ยในวงเงินเนี่ย5ล้านบาทเวลาเกิดเหตุขึ้นมานะครับ อย่างน้อยเลยเนี่ยรถท่านเองเนี่ยก็มีประกันนะครับเวลาเราไป ประสบอุบัติเหตุหรือเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะครับมีประกันเนี่ยมารองรับค่าประกันเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้แพงนะครับอย่างรถทั่วไปอย่าง Honda Jazz หรือว่ารถพวกยาริสอะไรในลักษณะอย่างเงี้ยนะครับประกันเนี่ย10,000 กว่าบาทเองนะครับสามารถผ่อนได้ด้วยเวลาท่านซื้อประกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งภาคสมัครใจหรือว่าภาคบังคับเนี่ยท่านก็เลือกซื้อเนี่ยประกันเนี่ยบริษัทเดียวกันเลยเวลาเกิดเหตุเกิดละเมิดอะไรกันเกิดขึ้นเกิดชนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับประกันเนี่ยถ้ามันเป็นบริษัทเดียวกันเนี่ยมันก็จะเคลมง่ายนะครับส่วนท่านจะซื้อกับบริษัทไหนเนี่ยอันนี้ก็อยู่ที่ดุลพินิจของท่านแต่เราเลือกความคุ้มครองนะครับชีวิตร่างกายอนามัยกับบุคคลภายนอกนะครับเราซื้อความคุ้มครองให้มันเยอะๆเวลาเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยเราจะได้มีประกันเนี่ยเข้ามารองรับวันนี้ทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาดูรายการของเรานะครับวันนี้ขออนุญาตจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ